สวัสดีค่ะทุกคนพี่สองกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปอยู่ใน map ที่บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ นั่นคือ map Violence District เขตที่เกิดความรุนแรง แบบนี้คือหนีผีไม่ได้พักเลย ต้องเอาชีวิตรอดพร้อมปั่นไฟให้ครบ ห้า เครื่องเครื่องเครื่องแต่ระหว่างปั่นไฟคือมีเสียงวิ่ง เสียงหัวเราะ แล้วก็มีผีออกมาเฉยๆซะงั้น แต่ยายสองไม่กลัวค่ะ เพราะเราจะใช้ทุก skill ของผู้รอดชีวิต เพื่อหนีมันให้ได้ ไปดูเลยว่าวันนี้เราจะรอดหรือว่าจะโดนลากกลับมานรกซะก่อน เริ่มเลย มาทุกคนคะเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบนี้กันเว้ยก็คือ map นี้เนี่ยมีชื่อว่า Violence District นะคะบอกเลยว่ามันเป็นกระแสมากช่วงนี้นะคะเพราะว่าเกมเนี้ยมันจะมีความ gameplay คล้ายๆกับเกมในตำนานอย่าง Dead by Daylight เนาะซึ่งมีทั้งในแพลตฟอร์มเอ่อ Steam หรือว่าในมือถือก็มีแต่ว่ามือถือปิดไปละเสียดายนะคะเกมนี้มันก็จะคล้ายๆกันเนาะโดยที่แบบว่าเราก็จะเป็น Survivor Survivor มีสี่คนหรือห้าคนหรือหกคนก็ได้เนาะมันแบบแล้วแต่ตาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเยอะมันก็จะแบบหกคนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่า Ghost นะคะ Ghost นะคะจะมีหนึ่งคนนะคะก็เลยบอกว่าสนุกวันนี้เราก็จะมาลองเล่นขำๆตอนนี้คือมันมี item เยอะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเธอเป็นร่างโคลนเหรอที่สองมีไหนยสองจะมีเป็น parrying dagger นะเป็นแบบว่าดาบถ้าเราใช้ก็คือ stun ได้หนึ่งแมตช์โอเคเราเจอละเครื่องปั่นไฟคุณค่ะอุ๊ยเธอมาช่วยปั่นเร็วนางพยาบาลสาวมาเร็วๆเลยลูกฉันมี sprint burst ด้วยเหรอ หกเปอร์เซ็นต์ คืออะไรใครเป็นผีก็มามาหาสิคะอยู่บริเวณริมๆเลยแหละค่ะอยู่ไกลๆนะอยู่บริเวณใกล้ๆทะเลอ่ะ ว้ายตกใจนึกว่าผีโถเอ้ยตกใจหมดเลยฉันปั่นไฟอยู่นะฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเล็กๆอ่ะอย่าทำลายฉันเลยนะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้ายเราทำอะไรอ่ะ โอ้ยตีแบบระยะไกลฉันพูดเล่นฉันไม่เก่งจริงๆกา อ๋อไม่คุดเน็ตเลยอ่ะเจ๊ฉันกลัวแกมันชายแท้มากเจ๊ เอออย่าทำลายฉันเลยนะแกฉันไม่ได้ตั้งใจนะแก Oops ว้าย
Oh my God! A tornado is forming! Bye!
Oh my god คุณพระฉันไม่ได้ตั้งใจนะตัวเองชีไม่เห็นฉันหรอก แล้วมึงมาจู่อะไรกูทำไม ปั่นไฟสิ โถเอ้ยฉันวิ่งหนีก่อนดีกว่าฉันบาดเจ็บเธอฉันบาดเจ็บเราไม่ควรปะทะหน้านะเธอเฮ้ยตัวเองมาฮิวเราหน่อยสิจ้าเร็วๆเลยจ้ะ ฮัลโหล โอ้โหเร็วๆเธอเธอใส่เสื้อยายสองแฟนคลับด้วยเหรอเธอปังอ่ะเอางี้ดีกว่า Oh my god แน่จริงก็มาหาฉันสิยะหนึ่งบ้า Oh my god น่าจะเอาฉันเลยล่ะเธอ อุ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ้าย ฉันกลัว ฉันขอร้องกันเถอะ โอ้ย อยู่นี่จ้ามองไม่เห็นหรือไงยะตาบอดหรือไงอุ้ยตายแล้วเธอฉันขอโทษฉันพูดเล่นนะจ๊ะฉันพูดเล่นนะก็อย่าโกรธฉันเลยนะฉันจูไม่เป็นหรอกผีเผลออะไรอะอยู่ข้างหลังจ้าอยู่ข้างหลังนี้เนาะเต้เต้เต้เร็วเต้เต้ เต้อิสฮิวฮิวฮิวเร็วเต้นางพยาบาลสาวไปฮิวฉันด้วยเธอฮิวฉันก่อนเร็วๆตรงนี้เลยโอเคจุดเกิดเหตุเลยนะจุดเกิดเหตุเลยแกโอเคแม่ฉันเจอละเรารีบมาปั่นหูไม่ใช่เรารีบมาปั่นไฟกันเถอะเมื่อกี้คือเครื่องระเบิดนะคะมันกลายเป็นสีส้มเลยตอนนี้มันกลายเป็นสีขาวแล้วนะเธอแบบนี้ใช่แบบว่าเก้าสิบเก้าคืนในป่าค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้ชื่อว่าเขต
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ยังไงเลยยะพลังแห่งการสตัน ย่อนิดนึงอ้าวฉันขอโทษ เอ๊บมา ฮึบ โอ้ my goodness เอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะเอาคนนี้เลยค่ะโอ้ยมาเปลี่ยนฉัน สร้างให้ก็จับไม่ได้แล้วค่ะฉันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะวะโอ้ยไว้ไว้ อย่าบล็อกทางค่ะคุณแม่ ฮึบ ว้ายมันก้าวข้ามผ่านความผิดหวังมาแล้วค่ะ ระวังด้วยนะฉันว่าตรงนี้ไม่ใช่เวลานะแกวิ่งออกไปก่อนสิยะโอ้เธอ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 โถถังกำลังซักผ้าโอ้ my god ชีมีการหลอกไฟค่ะนางหลอกไฟนางหลอกใครบ้างหลอกตัวเองอย่าหลอกนะโอ้ my god ชีโดนชีโดนแล้วค่ะทุกคนฉันปั่นไฟอยู่ เฮ้ยปัง bitch เป็นยังไงล่ะคะนี่หุยแกไม่มีไม่มีที่จุกตรงนี้มันประมาณมันหายไปแล้วสไลด์ทีละเดี๋ยวฉันมาตรงนี้ดีกว่ามาฮิวก่อนแกเพื่อนล้มแล้วเป็นสีเหลืองไปเลยเพื่อนล้มแล้วเป็นสีเหลืองไปเลยอ่ะแกดูดิเห็นปะโอเคเดี๋ยวเราฮิวเราฮิวไอ้หมวกนี้ก่อนนะเธอฮิวก่อนนะเธอแป๊บนึงนะ Are you okay? เอ้าเฮ้ย ต้องขอบคุณด้วยนะคะทุกคนเราต้องย่อด้วยนะเวลาเราฮิวเสร็จเราต้องอย่างนี้นะเธอเนี่ยต้องอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนเองไปไปไปเดี๋ยวฉันช่วยเองอุ้ย หยุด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าให้มันตายนี่ไงล่ะถอยไป ฉันจะช่วยเพื่อนฉัน โอ้ my god มันมาแล้วโว้ ฉันไม่ทำนะฉันไม่ได้ย่อ ฉันทำไปเอง ปุ่มมันค้างฉันไม่ได้ย่อนะ ปุ่มมันค้างจริงๆแม่ เธอ ใช่เดียวเลย โอ๊ย ฉันไม่ได้ย่อจริงๆกาฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำจริงๆนะมันเป็นอย่างนี้มันมันอุบัติเหตุอ่ะมันมันเกิดขึ้นเองมันค้างปุ่มมันค้างปุ่มมันค้างเข้าใจไหม โอ๊ยโอ๊ยปุ่มมันค้างจริงโอ๊ยเธอปุ่มมันค้าง ช่วยด้วยปุ่มมันค้างจริงๆ <laughs> ปุ่มมันค้างจริงๆนะทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจนะคะอืมปุ่มมันค้างจริงๆเธอ ปุ่มมันค้างจริงๆเนี่ยเธอปุ่มมันค้างนะรู้ปุ่มมันค้างอ๋อขอโทษนะตัวเองมาปุ่มมันค้างจริงๆลูกพี่ไม่ได้ตั้งใจนะลูกนะปุ่มมันค้างจริงๆมันกดย่อแบบพี่ไม่ได้ teabagging นะ ปึ้ง วินางรอดพ้นไปได้ยังไงกันแน่เฮ้ยแกไปทำอะไรทำประโยชน์ให้เสื้อสังคมไปอยากมีซีนบ้างเออเออเอาเอาเออได้เลย แขวนมันไปเลยอีนี่มันชอบแย่งซีนนักนะไปเลยค่ะแขวนไปเลยค่ะจบค่ะ วิขอความช่วยเหลือจากคนก่อน Help me ฉันเจ็บมีใครมาให้ฉันไหมทำไมฉันรู้สึกว่าเสียงมันอยู่ใกล้ Oh my god เราฉันเผลอกดไปแล้วด้วยทุกคนเราเผลอกด cooldown ไป เออช่วยดีไหมนะหรือไม่ช่วยดีโอ๊ย มันมาแล้ว เธอมันมาจริงเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะอย่าเอาฉันนะที่รักไปเอาเพื่อนเธอค่ะมาฮิวก่อนเลยแก เร็วๆเธอฮิวฉันด้วยฮิวฉันเร็วๆฉันไม่ไหวฉันกลัว Oh my god Oh my god Oh my god นางมาแล้วเวะ โอ้ หิวก่อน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  นี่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 อึ๊บไปค่ะ เฮ้ยวงแตก Oh my god อยู่นี่ค่ะที่รัก โอ๊ยไปทำไปปั่นไฟได้แล้วอุ้ยเดินอยู่นี่สาวมาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย เป็นผีนะเล่นยากนะบอกก่อนนะไม่ได้ง่ายเลยนะเธออุ้ยตายแล้วเธอ โถ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉันหนังนี่โถเอ้ยเดี๋ยวแกจะได้เจอของจริงมันอุ้ยแกของจริงไม่รอดแล้วเธอทันไหมวะทันไหมวะฮึ มาค่ะวนค่ะวนไปค่ะ อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าว้ายหันมานะเฮ้ยตายแล้วเธอจะไม่ได้รอเล่นกับมันเลยอุ๊ย ชีเอาจริง Come on มานี่สิยะหนึ่งบ้าโถเอ้ยแล้วแกจะได้รู้ว่าของจริงมันเล่นอย่างนี้ยังไงล่ะยะ Oh my god ฮึบ หน้าต่างไปหนึ่งที ก้าวข้ามก้าวข้ามผ่านความผิดผิดหวัง ข้ามมาอีกรอบหนึ่ง หมุนวนทอร์นาโดหมุนวน กีทาหรือเปล่าจ้าเด็กๆอ้าวจะไปไหนแล้วจ้าอยู่ตรงนี้จ้าฮัลโหลโถเอ้ยนึกว่าเจ๋งจริงที่ไหนได้ประกาศสงครามกับพี่แล้วนะฮะ Oh my god Oh my god เห็นไหม Oh my god อึ๊บอึ๊บหลอกไฟหลอกไฟ จะยังไง ก็นี่มองหน้านี่ก่อนปะก็นี่มองหน้านี่ก่อนปะเออ
มองหน้านี่ก่อนน่ะ
ว้าย
นี่มองหน้านี่ก่อน
ฮุบอ่าฉันล่อ
เปิดอ่ะ
จะตีได้จะไล่ได้ยัง วิเธอ อุ้ยนางก้าวข้ามมาแล้วเธอแล้วซุกนี่มันซุกเด็กในตำนานมาก ว้าว ฮัลโหล กระโดดไปเลยสิคะ คือ เราเราแอบมุมมาอย่างนี้ วิ ฉีกเราฉีกทุกคนโอ้ยเราซูมให้เพื่อนจนประตูเปิดเลยเหรอปังฉ่ำประตูมีสองอันนะเธอซ้ายขวาโอเคคล้ายๆกับ Dead by Daylight เลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกลียดเป้าหมายวะ พีเรียเฮ้ยเธอ เฮ้ย ที่จะไม่นะ
เก่งจังเลย
ไม่นะไม่นะ ฮึบปัง Oh my gosh Oh my gosh ทั้งวัน ชีเริ่มเป็นชีเริ่มเป็นชีเริ่มเป็น วิประตูว้ายเวลาจะหมดว่าไม่นะคะไม่นะคะเดี๋ยวฉันจะต้องสู้ยังก็ได้ให้ออกไปทางนั้นให้ได้เลยล่ะ
พี่สองรักพี่สองมากเลยนะพี่สองรักพี่หนูมากเลย
ฉันไม่รักเธอฉันกลัวเธอมากออกไปไกลค่ะฮึบอุ้ย โอ๊ยประตูเปิดยังวะเฮ้ยประตูเปิดยังวะที่รักเปิดก่อนเลยประตูว่าฮัลโหล โทรเร็วเลยใครก็ได้มาบล็อกที
ให้หนูสับขาสับ
บล็อกที บล็อกเร็วบล็อกเร็วเออบล็อกเออบล็อกเลยบล็อกเลยประตูเปิดยังฮัลโหลบาดเจ็บบาดเจ็บเร็วๆไปค่ะไปค่ะ อุ๊ยติดอะไรไม่รู้ติดอะไรไม่รู้ว่าไปไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนฉันหลอกยังไงล่ะ <laughs> โอ้ my god สนุกมากนะคะอ่ะชอบไหมทุกคน Oh my gosh มาแล้วค่ะเธอ โอ้ยนี่ไหนขอดูเสื้อหน่อยโอเคขอดูเสื้อหน่อยสิโอเคชนะแน่นอนเสื้อเสื้อแฟนยายสองแฟนดอมใช่ไหมโอเคชนะแน่นอนเธออุ๊ยกระเทย
อีกระเทยมึงอีกระเทย
เราไปหาเครื่องปั่นกันเถอะจ้าขอลองใช้ skill หน่อยนะ อุ๊ย อุ๊ยแก แก นางตามร่างนางตามร่างแย่ฉันไป <laughs> ฉันใช้คาถาแยกเงาพันร่างไปไกลเลยยะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนั่นน่าจะทางออกนะฉันคิดว่า นี่เธอฉันไม่เห็นใครมาไม่รู้นะน่ากลัวมากเลยจ้ะอุ้ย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  ว้าว โอ้ยเธอมีคนโดนแล้วสินะเราจะรอดไหมอะเจ๊มีคนโดนแล้วสินะเราดังนั้นขึ้นไปข้างบนได้ยังไงล่ะนะนะขึ้นไปอีท่าไหนนะลูกมาช่วยช่วยกันลูกช่วยช่วยกันลูก ช่วยช่วยกันลูก ไปค่ะคาถาแยกเงาพันร่าง ขอแยกเงาพันร่างไปก่อนนะเธอนางวิ่งไปแล้วเวอร์ Oh my god นี่ยังไงระยะหนึ่งที ยังไงยังไงเรายังไง โอ้ย สู้ยังไงแบบนี้สู้ไม่เป็นร้อย ปึ้งหก period วิ่งเลยค่ะ เออ girls I'm hurting โอเคเธอเราอยู่ในสภาวะการที่โอเคอยู่นะ The Legion ปะมันคือผีที่แบบว่าจะเอามีดจิ้มคนต่อไปเรื่อยๆแน่ๆเลยอะแก ฉันแอบกลัวอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยเธอมันตามน้องเป็ดไปแล้วเธอ Oh my god มันมาแล้ว โอ้ my god ได้เหรอปะ เธอระวัง เฮ้ยมันมาแล้วไปเพื่อนไปก่อน ไปก่อนเพื่อน คือแบบตอนนี้คือแบบ my god เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวรอรอช่วยเพื่อนด้วยเดี๋ยวรอช่วยเพื่อนด้วย ฉันว่าละมันเห็นฉันแล้วเธอแต่ฉันไม่กลัวหรอกฉันแข็งแกร่งกว่าที่แกคิดเยอะ ว้ายเกือบไปแล้วเธอ มันไม่หลงร่างเงาแล้วเหรอ ขนลุกขนลุกขนลุกมันตามมาเจอไหมเนี่ยขนลุกขนลุกขนลุกฉันอยู่บริเวณแบบว่าอยู่ขอบขอบแมปเลยอะอยู่เครื่องนึงด้วยอะ Oh my god มาแล้วมันมาแล้ว ฉันเลยได้เป็นฉันเล่นกันนี้เป็นฉันเพิ่งฉันเป็นมือใหม่ค่ะ ฉันเป็นมือใหม่จริงๆ อ้าว โอ้ฉันเป็นมือใหม่จริงๆไม่ช่วยฉันเถอะไงวะ แย่แล้วสิ เฮ้ยมันก้าวมาแล้วเธอเร็ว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  ว้าว แล้วผีตัวนี้มันดูเก่งด้วย เออเฮ้ยว้าย ว้าย ทางแมปจริงๆ โอ้ยวิงบอลเธอฉันขอร้องเธออู้ นางซ้ำนะนางมีกันมาตีซ้ำนะโชคดีนะเฮ้ยแต่ว่าเราก็ถือว่าเราจูงให้เพื่อนได้เยอะอยู่นะคะอืม วิมาเลยฮิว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 ฮิวฮิวฮิวก่อนนะแม่ แม่แม่มาแล้วแม่แม่มาแล้ว Oh my goodness ว้ายว้ายว้ายปึ้ง แล้วบล็อกกูที บล็อกทีสิโว้ย ไปค่ะไปค่ะไปค่ะแยกเงาพันร่างเวอร์ อย่าบอกนะแกจะทุบซะเลยอะ ระวังระวังระวังมันจิ้มนะไหวอยู่บ่ค่ะ ไหวอยู่บ่ค่ะฉันเจ็บจังเลยมีใครจะมาช่วยฉันไหมคะ มีใครหน้าตาดีมาช่วยฉันบ้างสักคนนึงนะขอหน่อยสักคนนึงเราสามารถลองเสี่ยงเพื่อปลดตัวเองได้ด้วยแต่ว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนมาช่วยดีกว่าเพื่อนเราน่าจะใจดีโอ๊ยแล้วมันมาตะหูข้างหน้าเลยแบบนี้ได้ยังไงกันเชียวโอ๊ยไอเป็ด เป็ด เลยค่ะ เลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้โห แถวบ้านฉันเรียกว่าสามนี่หว่าไอ้แก่เอ้ยเอ้ย ใครอะกับพันร่าง อะไรคะย่อเลยค่ะนี่ไงคะ ไว้ลูกสาวมารอล่างกูด้วยค่ะเร็วๆ โอ้ my god คาถาแยกเงาพันร่างไม่เลิศเลยเธอไม่เลิศเลยไม่เลิศไม่เลิศฉันตุยแล้วเนี่ยโอ้ยตุยยังโอ้ย ยังเหรอ เออ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะกลายเป็นน้ำแดงไปเรียบร้อยซะละเออ โอ้ยแกผีแบบนี้มันโหดเกินไปแล้ววิ่งจนเหงื่อออกมือสั่นตอนปั่นไฟเลยนะทุกคนแต่สุดท้ายนะคะเราก็เปิดประตูหนีออกมาได้ใครที่ชอบแนวหนีผีหรือว่าผู้ล่าเอาชีวิตรอดแบบหลอนแต่ฮาลองแบบนี้เลยและอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้สองด้วยนะคลิปหน้าเราจะหนีจากอะไรอีกบอกได้คำเดียวเลยว่าแรงกว่าเดิมแน่นอนไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย